สิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน มันเป็นความสุขของพี่น้องยินดีนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีที่ระบบน้ำของปิดทองเข้ามา ตอนนั้นที่เราใช้ขึ้นไปทำการเกษตรในชุมชน มันจะเป็นระบบของไฟฟ้านะครับ ก็ค่าไฟแพงมากนะครับ เฟสแรกก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ใหญ่นะครับ สิบ แผง แล้วก็ถังบรรจุน้ำขนาด สองหมื่น ลิตร แล้วก็ท่อวงระบบท่อน้ำต่างๆ ตอนนี้นะครับเดิมจะเป็นโรงสูบน้ำระบบไฟฟ้าของหมู่บ้าน ค่าไฟบางเดือนก็ตกประมาณ สองถึงสามพัน บาท แต่พอได้รับงบประมาณสนับสนุนแผงโซลาร์เซลล์นะครับทำให้ค่าใช้จ่ายแทบไม่มีเลยนะครับ นี่คือลำน้ำห้วยโป่งมีเนื้อที่อยู่เกือบร้อยไร่ แต่ก่อนมันจะเป็นวัชพืชคุมไปทั้งหมด ทางผู้ใหญ่นะครับจากจังหวัดได้มาติดตามโครงการของปิดทอง เล็งเห็นความสำคัญในการใช้ ลำน้ำตรงนี้เลยสนับสนุนงบประมาณ สิบ ล้านนะครับ ขุดลอกหนองตรงนี้นะครับ ปิดทองเข้ามาสนับสนุนในช่วงที่ชุมชนของเราขอพื้นที่สาธารณะจากนิคมสร้างตนเองลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ชาวบ้านเข้ามาทำการเกษตร โดยเน้นผู้ที่ไม่มีที่ทำกินนะครับ เข้ามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ก่อน ถือว่าเป็นโชคดีที่ระบบน้ำของปิดทองเข้ามา เฟสสองนะครับตามมาปีงบประมาณต่อมาเลยนะครับ เพราะว่าในเฟสแรก ยี่สิบสี่ ครัวเรือน ชาวบ้านลดรายจ่ายมีรายได้ในชุมชนเกิดการสนใจก็เลยทำโครงการของบประมาณจากปิดทองหลังพระ โดยเฟสที่สองเราขยายพื้นที่ออกไปอีก หก ไร่ โดยพื้นที่ทั้งหมดมีประมาณอยู่ สิบเอ็ด ไร่นะครับ โดยประมาณก็ได้รับสนับสนุนงบประมาณเข้ามาเฟสที่สอง ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ชุดหนึ่ง แล้วก็ถังอีกชุดหนึ่งนะครับใช้ได้พื้นที่ทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ แล้วก็นำขึ้นไปใช้ในชุมชน ปลูกพืชผักสวนครัวอีก ที่เข้ามาส่งเสริมต่อยอดนะครับ ขอบคุณนะครับทางท่านนายอำเภอสหัสขันธ์นะครับ ให้ความสำคัญนะครับ เข้ามาติดตามมาดูแลความเป็นอยู่ของชุมชนนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกษตรอำเภอก็มาให้ความรู้นะครับ ด้านชีวภาพชีวพันธุ์สนับสนุนนะครับ ปัจจัยการผลิต แล้วก็ในส่วนของพัฒนาการอำเภอจะเป็นในกลุ่มอาชีพ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของท่องเที่ยวที่จะสนับสนุนแหล่งที่ชาวบ้านทำการเกษตรตรงนี้ให้เป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็หลายๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลโนนบุรี แล้วก็ทางจังหวัดก็มีส่วนที่ขับเคลื่อนช่วยทุกภาคส่วนนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการปิดทองหลังพระเข้ามา เราก็มาสนับสนุนในองค์ความรู้ สอนวิธีการทำ สอนวิธีการใช้ รวมถึงมอบอุปกรณ์ด้วย รวมถึงเรื่องของการหาตลาดด้วย ซึ่งปีนี้ หกสิบห้าทับหก เนี้ยก็จะมีของมาตรฐาน จี เอ พี เราก็คัดเลือกเกษตรกร สิบ คนเข้าร่วมโครงการ ข้อดีก็คือในเรื่องของการขอ จี เอ พี นะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีอยู่แล้ว ขายอีกระดับหนึ่งก็คือขายในห้างหรือบริษัทหน่วยงานที่มารับ ตัวนี้เราก็ยกระดับว่าเออเรามีแล้วนะมาตรฐาน
ทางจังหวัดนะคะได้เข้ามาทำเฟสสองการดึงน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำเพื่อเก็บก็จะต่อมาจากเฟสหนึ่งเฟสสองเพื่อจะต่อท่อเข้ามาที่นี่ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มวางระบบแล้วนะคะส่วนเฟสสามเนี่ยค่ะขอรับการสนับสนุนงบประมาณเหมือนกันจากเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็งบประมาณของรองนายกรัฐมนตรีซึ่งใช้พื้นที่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นทางโรงเรียนเก่าที่นิคมลำปาวอนุญาตให้ใช้ก็จะเป็นการปลูกหญ้านะคะของชุมชนก็อย่างที่ท่านผู้ใหญ่ได้พูดคุยให้ฟังในเบื้องต้นก็คือจะทำเป็นกองทุนสำหรับผู้ยากไร้ในชุมชนต่อไปด้วยสำหรับเงินที่จะขายหญ้า ผู้นำชุมชนนี้สำคัญมากในการที่จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จเพราะว่าถ้าไม่สามารถที่จะรวมมวลชนนะให้ชาวบ้านเข้ามาทำกิจกรรมร่วมได้เนี่ยก็ยากที่จะประสบความสำเร็จแต่เนื่องจากทางทีมผู้นำในพื้นที่ค่อนข้างที่จะมีความเข้มแข็งแชร์กันได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปลูกขายแบ่ง กินแบ่งใช้ สวนที่นี่นะคะช่วงโควิดระบาดเยอะๆค่ะก็จะเก็บไปบริจาคให้กับครัวเรือนที่กักตัวบ้างหรือว่ามีกิจกรรมงานบุญงานบวชงานศพเงี้ย ชาวบ้านก็จะเก็บแล้วก็เอาไปช่วยเหลือให้ฟรีๆค่ะไม่ได้ไม่ได้คิดตังค์ด้วยค่ะเป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันใน สังคมด้วยค่ะ
ก็ทำการเกษตรนะครับบ้างก็ทำประมงส่วนมากก็จะ อยู่กับพี่น้องในชุมชนแล้วก็ส่วนการบริหารทุกครั้งนะครับที่จะดำเนินการไม่ว่าเรื่องใดในชุมชนนะครับก็จะมีการ ประชุมประชาคมระดมความคิดช่วยกันนะครับ สิ่งไหน ที่มันเป็นประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนสิ่งไหนที่ประสานงานแล้วมันเป็นความสุขของพี่น้องเพื่อประโยชน์สูงสุดนะครับของพี่น้อง ยินดีนะครับ ปีหกสามนะครับที่ปิดทองเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของระบบน้ำการเปลี่ยนแปลงสิ่งแรกที่ชุมชนของเราได้รับก็คือความสามัคคีเพราะว่าทุกอย่างที่สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการวางท่อทำความสะอาดแปลงหรืออะไร ก็เกิดจากความร่วมมือเท่านั้นนะครับสิ่งที่สองนะครับปิดทองเข้ามาในช่วงโควิด ก็เกิดการจ้างงานปีหกห้าเฟสสองตามมาแล้วก็พื้นที่ขยายนะครับทำให้การปลูกผักสวนครัวเป็นอาชีพรองตอนนี้หลายครอบครัวแล้วมาเป็นอาชีพหลักแล้วนะครับตอนนี้ ตื่นเช้าก็อยู่กับสวนกับแปลงนะครับชาวบ้านมีความสุขในในการดำเนินการในตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆนะครับ ผมเชื่อมั่นในเศรษฐกิจพอเพียงครับ